เกิดมาบนโลกใบนี้ล้วนมีชะตากรรมร่วมกัน ทุกคนคือหนึ่งในนั้น ในสนามรบสงครามโควิด ให้ดูแล
สวัสดีครับผมชื่อนายอิวกิจเจริญทรัพย์นะครับนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลทุ่งแต้นะครับอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรนะครับ ครับก็ขอยินดีต้อนรับสู่เข้าศูนย์พักคอยเทศบาลตำบลทุ่งแต้ครับ ศูนย์พักคอยเทศบาลตำบลทุ่งแต้นะครับก็มีการคัดกรองมีอาคารอยู่สองอาคารนะครับอาคารแรกเนี่ยคือถ้าลูกบ้านเราเข้ามาเนี่ยเราจะมีอาคารคัดกรองคือให้อยู่ห้องใครห้องมัน โดยผ่านกระบวนการตามนโยบายของจังหวัดคือว่าหลังจากคุณเข้ามาปุ๊บเราจะเริ่มนับวันถัดไปเป็นวันที่หนึ่ง ในวัน ในวันที่ห้าถึงวันที่เจ็ดเราจะมีการตรวจสวอปโดยเราให้ทางเจ้าหน้าที่ของรพสตครับเข้ามาดูแล ก็คือมีการตรวจจากไม่ได้มีการเข้าไปตรวจในจังหวัดเราใช้พื้นที่ของเราตรวจเองเลย แล้วพอตรวจเสร็จปุ๊บถ้ามีผลเป็นลบปุ๊บเราจะ ย้ายผู้กักตัวเข้าไปอยู่วิหารขาวก็คือเป็นพื้นที่กักตัว ปลอดเชื้อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตรงนั้นนะครับเราก็จะอยู่อีกเจ็ดวันแล้วก็เราก็จะใช้ทีมงานของเราไม่ว่าเป็นฝ่ายปกครอง รพสตแล้วก็ทางเทศบาลครับส่งผู้กักตัวเข้าคืนสู่ชุมชนเพื่อทำความเข้าใจให้เขาสามารถอยู่ กับคนในชุมชนได้โดยที่ไม่มี ไม่มีแรงเสียดทานทำให้เขาสามารถใช้ชีวิตได้อย่างปกติ ของเราในระยะเวลาสองเดือนที่เราทำงานมาเนี่ย กระบวนการของเราเนี่ยมีการประชุมกันทุกวันโดย ผู้นำชุมชนแล้วก็ ทางอสม มีการหารือเปลี่ยนแนวทางไปเรื่อยแล้วทุ่งแต้เราเนี่ยมีข้อตกลง เอ็ม โอ ยู สามฝ่าย ของตำบลเองโดยที่ว่าผู้ที่จะเข้ามาพักคอยต้องมาปฐมนิเทศที่นี่ไม่ว่าจะเป็นการฉีดวัคซีนสองเข็มก็ช่างเราต้องมาเช็คเอกสารก่อนที่เข้าสู่ชุมชนเพื่อป้องกันความปลอดภัยให้กับผู้สูงอายุและก็เด็ก เราก็เลย ทำตรงนี้ขึ้นมาสองเดือนเนี่ยเรา เรารับประกันว่าในทุ่งแต้เราเนี่ย มีการดูแล ลูกบ้านได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเข้าเวรเรามีเวรยาม ทั้งกะเช้ากะกลางวันโดยที่เราขอความร่วมมือจากฝ่ายปกครอง ครับตรงนี้เราก็เลยมั่นใจว่าทางเทศบาลตำบลทุ่งแต้เนี่ยสามารถดูแลผู้กักตัวลูกบ้านได้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์โดยมาตรการเราเปลี่ยนไปตามนโยบายของจังหวัดครับ
ก็สิเข้ากะกันเป็นเป็นกะ นับจากหกโมงเช้าฮอดหกโมงแลง บัดหกโมงแลงฮอด หกโมงเช้า เรียนกะกันไปเรื่อยๆครับ ก็ ม่วนที่เขาอยู่นี่เพิ่นอยากต้องการหยังเพิ่นก็สิประสานลงมานะครับ แต่ว่าเพิ่นก็สิอยู่ในศูนย์ของเพิ่น อยู่ในเขตของเพิ่นนะครับ พวกผมก็สิอำนวยความสะดวกให้หนึ่ง ต้องการน้ำต้องการ อาหารมามาหยังประมาณนี้ล่ะ เพิ่นก็สิเอิ้นขอมาพวกผมก็จัดให้มาวางไว้ตามจุดนะครับ จุดที่เตรียมไว้ นะครับ เพื่อป้องกัน โรคโควิดนำนะครับ การรักษากันอยู่ยงที่ละหมุนเวียนกันไปที่ตลอดนะครับ ก็ได้รับความร่วมมือจาก ทีมงานฝ่ายปกครองแล้วก็ฝ่ายอสมแน่แล้วก็เทศบาล นะครับ หมุนเวียนกันมามาดูแลอย่างที่ละครับ
ใจกันฝ่าฟัน ไม่เห็นแก่ตัวในภาวะที่คับขันข้ามโรคร้ายไปด้วยกันสามัคคีเถิดพ้องไทยไม่เห็นแก่ตัวในภาวะที่คับขันข้ามโรคร้ายไปด้วยกันสามัคคีพี่น้องไทย